2 พฤษภานะคะ 06 ก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่โชคดีนะคะแอดขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนใครที่ผิดหวังรอวันที่ 16 นะคะ เสียงแหบๆใช่ไหมคะ วันนี้วันที่ 6 พฤษภาคม 2568 นะคะ ตรงกับวันอังคารค่ะ วันนี้แอดมีตัวเลขไม่น่าลงทุนนะคะ มาฝากท่านผู้ชมนะคะ เนาะตัวเลขที่ไม่น่าลงทุนนะคะ แอดดูสถิติมาไม่ต่ำกว่า 6 ปีแล้วนะคะ ก็เชื่อถือได้นะคะ ต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ให้ทิพย์นาคานะคะ เอามาแบ่งปันให้กับ FC ทุกคนและก็ท่านผู้ชมทุกคนเลยนะคะ ตัวเลข ที่ไม่น่าลงทุนในคลิปนี้นะคะ มีทั้งไม่น่าลงทุนบน ไม่น่าลงทุนล่างนะคะ จะได้ประหยัดนะคะ จะได้ ช่วยให้เราประหยัดนะคะ ตัวไหนที่ไม่น่าลงทุนนะคะ ที่แอดลงในคลิปนี้นะคะ เราก็ไม่ต้องซื้อนะคะเนาะ หรือว่าซื้อแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ สถิติที่ผ่านมาที่แอดดูนะคะ1 ปีอาจจะหลุดแค่ครั้งเดียวหรือ2 ครั้งนะคะ หรือไม่หลุดเลยนะคะ บางปีนะคะ ที่แอดดูนะคะ เชื่อถือได้นะคะ ก็ประหยัดเงินไปได้เยอะเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่า ไม่น่าลงทุนนะคะ ตัวตรงที่แอดให้ไปนะคะ ไม่น่าลงทุนแต่ตัวกลับมันซื้อได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดไม่น่าลงทุนบนแต่ก็ไปล่างได้อย่างนี้นะคะ ก็ดูดีๆนะคะที่แอดให้ไปนะคะ ไม่น่าลงทุนเนี่ย เชื่อถือได้เลยนะคะ ทางช่องก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะลองใช้วิจารณญาณดูนะคะเนาะรับชมนะคะ อย่างน้อยมันก็มีตัวเลือกให้เราใช่ไหมคะ ประหยัดทุนไปได้เยอะเลยนะคะ ท่านผู้ชม ช่วงนี้อากาศร้อนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เดี๋ยวก็ฝนเดี๋ยวก็ร้อน แต่ว่าแอดว่านะคะ ก็ร้อนทุกวันเลยนะคะ อากาศร้อนมากนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ คิดถึงท่านผู้ชมทุกคนเลยนะคะ งวดที่แล้ว 06 นะคะเนาะของ อาจารย์เซียนขานะคะ แล้วก็ปู่เพชรเงินนะคะ 0660 เข้าเต็มๆเลยนะคะ แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ไม่พลาดนะคะ งวดที่จะถึงนี้คือวันที่ 16 นะคะ ถ้าแอดได้ตัวเลขมาแอดจะรีบเอามาลงให้ทันทีเลยนะคะ อาจารย์ก็บอกแล้วนะคะ รอให้ทำพิธีก่อนนะคะ ได้ตัวเลขมาแอดก็จะรีบเอามาลงให้ทันทีเลยนะคะ ขอบคุณ FC นะคะ ท่านผู้ชมทุกคนเลยนะคะ ที่ติดตามทิพย์นาคานะคะ บางคนก็อาจจะเพิ่งเข้ามานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทิพย์นาคาด้วยนะคะ ทางช่องก็ ขอบพระคุณมากๆเลยเป็นช่องเล็กๆนะคะบางคนอาจจะไม่รู้จักเนาะเพราะว่าอาจจะเปิดเพิ่งมาเจอใช่ไหมคะมาเจอทิพย์นาคานะคะก็เป็นกำลังใจให้ทิพย์นาคาด้วยนะคะ จะหาตัวเลขดีๆเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมนะคะถึงจะไม่ค่อยลงคลิปนะคะแต่ว่าโค้งสุดท้ายเด็ดแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นนะคะตัวเลขที่แอดเอามานำเสนอนะคะแอดก็อยากจะ ให้ท่านผู้ชมนะคะมีโชคมีลาภกัน ในทุกๆงวดเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะอย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะคะแอดก็จะหาตัวเลขมาให้เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าตัวเลขที่ไม่น่าลงทุนมีตัวไหนบ้างนะคะ ตัวเลขที่ไม่น่าลงทุนบนนะคะ8804 2046 6291 17 33 59 75ล่างไม่น่าลงทุนนะคะ0622486480 1935 5177และก็93นะคะท่านผู้ชมตัวกลับสามารถซื้อได้นะคะแล้วก็ไปบนล่างได้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะตัวเลขที่ไม่น่าลงทุนก็มีเพียงเท่านี้นะคะบางคนที่ซื้อไปแล้วก็ไม่ต้องตกใจนะคะไม่เป็นไรตัวเลขที่ไม่น่าลงทุนที่แอดให้นะคะ ใครชอบก็จัดไปได้เลยนะคะไม่ต้อง กองสลากเขาไม่มีเลขดับหรอกค่ะเพราะฉะนั้นนะคะแอดก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะจะได้ประหยัดต้นทุนของเราใช่ไหมคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็มีตัวเลขไม่น่าลงทุนมาฝากท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะคะขอให้ FC ของทิพย์นาคาและท่านผู้ชมทุกคนนะคะที่ผ่านเข้ามาเจอทิพย์นาคานะคะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเฮงๆปังๆหมานๆกันทุกคนเลยนะคะในงวดวันที่16ที่จะถึงนี้นะคะอย่าลืมนะคะรอ ทิพย์นาคานะคะจะเอา แนวทางมาฝากท่านผู้ชมในวันที่16นี้ยังไงก็มีโชคกันทุกคนแน่นอน นะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทิพย์นาคาด้วยนะคะเป็นช่องเล็กๆสำหรับคลิปนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะขอให้โชคดีสวัสดีค่ะ